ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามหรือยอด Follow ในหน้าโพสต์ IG ของเราเนาะออกขออภัยนะครับหน้าโปรไฟล์ IG เนาะใครที่มีผู้ติดตามน้อยๆนะครับหรืออยากจะเพิ่มผู้ติดตามให้กับโปรไฟล์ของตัวเองก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวลิงก์มันจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของทุกคนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนผมว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาหน้าคำสั่งซื้อใหม่ของคุณก่อนได้เลยเนาะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูตรงนี้เนาะก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับหลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาใช้ในด้านของ Instagram ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเพิ่มผู้ติดตาม Instagram แล้วกัน30 วันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาบริการที่เราต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอเลือกเป็นบริการตัวที่ 4 ก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วก็คัดลอกลิงก์โปรไฟล์ตรงนี้มาวางใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้จำนวนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจำนวนผู้ติดตามของเราก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอใส่ไปสัก100ก็แล้วกันนะครับ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันด้านล่างตรงนี้ได้เลยก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดด้วยเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่เพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่มึงแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับ ก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละแพลตฟอร์มตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมีวิธีการเติมเงินด้านล่างตรงนี้แล้วเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานสะสม500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีๆเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะ ต่อมานะครับเราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้ได้เลย บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้กดเข้ามากันด้วย ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆ อยากจะติดต่อแอดมินสอบถามแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลย เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยเนาะหรือไม่ก็มาดูตัวชื่ออะไรด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาเนาะแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณนี้นะครับใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่กับเสียงข้อความตรงนี้ได้เลย ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับหรือจะแนบสลิปให้กับแอดมินเนาะก็ให้เราแท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูผู้ติดตามของเราดีกว่านะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนไปที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้ผู้ติดตามเราก็มีอยู่แค่ 11 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ หลังจากที่ reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่ครบเลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะขอตัดไปตอนที่เว็บไซต์ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วกันนะครับเพื่อคลิปยาวด้วยเนาะอ่ะตอนนี้ผู้ตามของเราก็ขึ้นมาครบตามจำนวนที่เลือกไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับผมก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็รอไม่นานเลยนะครับก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายสุดๆไปเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะส่งลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไป คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น1%เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้ได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ